โบก ใบบัว
อ่า
ตา ขา หู งวง งา หาง มา มี ดู ไม่มี
ไม่
ไม่ ใบโบก ใบบัว
อืม
ใบโบก ใบบัว มา มา มาดู มาดู ใบโบก มาดู ใบบัว ใบโบก ใบโบก มีตา ใบบัว มีตา ใบโบก มีขา ใบบัว มีขา ใบโบก มีหู ใบบัว มีหู ใบโบก มีงา หาง ใบบัว มีหาง ใบโบก มีงา
ห่วง
งวง ใบบัว มีงวง ใบโบก มีงา ใบบัวไม่มีงา กา กา
กาอะไรกอ
กอ
กอ
อืม
กอ จอ ดอ ตอ บอ ปอ อ ขอ หอ งอ มอ อา
ใครบอก ใครบอก
อ่านว่า
อ่านว่า อา สระอี อ่านว่า อี สระอู
โอ
อ่านว่า
โอ
อู กออากา จออาจา ดออา ดา ตออา ตา บออา ปา ปออา ปา ออา อา กา กา ตา ตา ปา อา ตออาเฮ้ยตอ
อ่านตาเลย
ตา งา มา ขา มี ดู หู ตา งา มา ขา มี หู เฮ้ย
ดู
ดู หู มาดู หูกา งา งาดี มีขา ตา ตามา
โย
ยอ ยอโอกอโย
โยก
โยกไป
โยกมา
โยกมา โยกไป ใบโบก ใบบัว โยก ตัว ไป มา ใบ ฮะ โยก
หัว
หัว ไป
โยก
โยกขา
โยกขา อันนี้ โยกมา โยกไป
เฮ้ย อ่ะร้องเพลงช้างหน่อยอันนี้
ไปอีกแล้วเหรอ
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
เออ ช้าง
ช้าง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวๆ มีกาบงวง มีหัวใส่งวง มีหางยาว มีหู มีตา หางยาว
จบแล้ว โอเค บ๊ายบาย
แล้วน้องสีล่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วน้อง